เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนัง โอ้ยเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนัง เยอะมากเลยวันนี้เห็ดเพาะหนังล้วนๆเลยอ่อนๆเลยยกโป้ให้เลยว่าสันเชฟไก่ว่ายกโป้ให้เลยเชฟไก่ว่า อ่อน อ่อนซ้ำสมองคนขาย <laughs> สุดยอดเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ความอ่อนนะครับอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นความแก่เพื่อนว่านะครับการันตีพี่น้องเห็ดเพาะหนัง นะครับตลาดของปลาริมโขงคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย โอ้ย คัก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 มานี่ จวดจัดจวดจัดทั้งเห็ดละโงกน้ำพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกก็มี เห็ดละโงกก็มีเห็ดเพาะก็มีนี่เห็ดละโงกเห็ดละโงก แหม มีทั้งเห็ดละโงกมีทั้งเห็ดสละเพาะ นะครับ นี่เห็ดละโงกเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังเห็ดละโงก เอาไปจวดจวดคลิปนี่มาเบิ่งน้ำกันพี่น้องผู้ใดอยากได้เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาเลยนะพี่น้องเด้อ อายอนห้ามัด นี่ส่งสกลนครให้เพิ่นห่อกระดาษในพร้อมพี่น้องปลาย้อนปลาน้ำโขงครับมัดกับบ่ซ้ำกันปานใดดอก ไม่ค่าคนละเจ้าบ่เนี่ย บางทีละมัดหนึ่งประมาณนี้แหละพี่น้อง จักโตบุ แต่ตัวมัดงามก็มีอยู่เบิดพอดีเนาะ สุดท้ายได้สุดเกือบบ่ทันเอาได้ห้ามัด ใส่กันโลดนี่ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยเอา จัดไป <laughs> เกือบบ่ทันเหลือห้ามัดพอดี โอ้ยปลาแห้ง ปลาแห้งกระสอบปลาแห้งกระเออปลาแดกน้ำไม่ได้ปุกหนึ่งเด้อลืมเลยเด้ ปลาแดกใส่ปลาแดกตัวไหนตัวใหญ่ตัวงามเอาตัวกลาง ตัวนี้บ่ได้บ่นี่แนวนี่นี่นี่ซ้ำนี่พอดีนี่ เออเอาปุกหนึ่ง เออซ้ำกันอยู่บ่เอาเอาตัวห่อน่ะ โอ้โอ้นี่เอาตัวนี้ตัวนี้เนาะเออเอาปุกหนึ่งเอามาห่อให้แน่เด้อ ได้แล้วครับพี่น้องปลาแห้งปลาย้อนบาดนี้สิไปหาเบิ่งเห็ดระโงกบาดนี้พ่อใหญ่สวินว่าเห็ดระโงกกำลังมาว่าซั่น พูนอยู่ในกลางคนครับพี่น้องเด้อเขาไปเบิ่งเห็ดระโงกครับ เอาห่อไว้ให้เด้อเดี๋ยวมาเอาเด้อ โอ้ยเห็ดละโงก โพดขนาดเลยมันงามขนาดเลย เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพาะ อืม สวยๆเลยวันนี้มาใหม่ๆเลยเห็ดผึ้งอะไรเนี่ย เห็ดผึ้งเขาเห็ดผึ้งท่าม
เพิงนกยูง
เห็ดผึ้งนกยูงโอ้เห็ดปวกก็มีเด้อพี่น้องเด้อแต่จักสิมีโดนมาไดล่ะ ไป
อันนี้คนละอัน
โอ้ทางนี้ปลาโขง อืม หน่อนางดินมาอีกแล้ว พี่น้องเขาไปยังไงคือดมยาล่ะ ว่าโอ้คนละ ไปให้พ่อใหญ่วินก่อน สร้างเห็ดจังไดนอพ่อใหญ่วินนี่เนาะ โอ้หอยหน้าหอยกี่กระต่าย ไตงงยังงงยังอยู่นี่ เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ้ายก็มี เห็ดละโงกก็มา พ่นกำลังมัดใส่ถุงอยู่บนสนานอยู่ทั้งหลังบนหลายขนาดเลยทั้งบน เห็ดปวกก็มี เห็ดปวกก็มี
จักบาท อู้งามงามงามเนาะ จักบาทเป็นจักบาทคะ
สองร้อยหกสิบค่ะ เดี๋ยวบ่
เธอลงเพจบ่
หกสิบโลหกสิบ เออ หอยค่ะ
อุ้ยตอบ่นี่ ตอตอตออุ้ยยังนี่
ต่อหลุมจะ
อันนี้ตอหลุม ปาดโถ
หลุมเพิ่งจะมี
ตอหลุมเพิ่งจะมาแต่ว่าตอหั่งนี่หลายอยู่เนาะ เอา คุณพี่เดชอุดมว่าจังไดเนาะตอหั่งมีอยู่เด้อคุณพี่เด้อนี่ผู้บรรถามหาตอน้องงัวก็มี เออน้องงัวสมองงัวมีตอก็มี นี่ แมงแคงจิกก็มี เห็ดเพาะหนังก็มีหนังเค็มก็มี โอ้แมงแคงจิกเจ้าคืองามแต่เขียวสวยเนาะเออโถ่
ก็แดดบ่ค่ะ
ปาดโถ่ เห็ดมันนี่คือโพดแต่เห็ดมันนี่
เจ้าก็อยากโต
เห็ดละโงกเห็ดเพาะเห็ดเผิงเห็ดหยังนี่เห็ดไข่บ่นี่ โอ้ยบ่กล้าสู้ยามมันหัก เห็ดสละไข่เห็ดปวก
ไปอย่าง
เห็ดใครเห็ดใคร ดงเห็ดดงเห็ดมานี่ เห็ดหลายเห็ดหลายมานี่ อาเห็ดเพาะบาดทางนี้ ว่ามาเอาเห็ดละโงกเห็นเห็ดเพาะบาดนี่คือหลายแต่เป็นดง เป็นดงเลยเห็ดเพาะหนังพี่น้องเห็ดเพาะหนัง เห็ดเพาะหนังนะครับนี่ครับนี่มาโถบักหลายเลย เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังพูดน่ะ อา เห็ดเพาะหนังหลายขนาดพี่น้องบัดนี่ หัวหน้าไก่ เสียวถุงไหนไอ้ข่อยหัวหน้าไก่นี่
เอาโลดทุ่งแรกเอา
เอารถบ่ ถุงไหนก็เอารถเนาะ เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะหนังพี่น้อง โอ้โธ่ เป็นดงเลยพุ่นน่ะ เออถุงไหนมันอ่อนล่ะเลยมันซ้ำกันเบิดบ่นี่ ถุงไหนมันอ่อนมันพอดีแน่นี่เนาะ ข่อยคือเลือกบ่เป็นเนาะ
ขึ้นมีใส่ถุงกันเด้อ
ข่อยคือเลือกบ่เป็น
เอื่อยแล้วก็
เลือกแนวไหนสิได้บัดนี่
ใส่ถุงมันมันเลี้ยงสิแล้วอย่าง
ตัวไหนอ่อนตัวไหนแก่ข่อยคือเบิ่งบ่เป็นมันเป็นแนวไหนเห็ดเพาะนี่เนาะ มันรุ่นเดียวกันบ่หัวหน้าไก่
แม่นครับ
มาพร้อมกันเลยบ่
มาพร้อมกันครับ
ข่อยคือสิเลือกเป็นบัดนี่
เกรดเดียวกันเลยครับ
เกรดเดียวกันอ่อนจักประมาณจักเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบแปดสิบฮอดบ่
แปดสิบครับ
เนาะแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับแปดแปด
แต่ว่าอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่บ่อ่อน
บ่อ่อนครับ
ต้องแจ้งพี่น้องแจ้งพี่น้องก่อนนะครับแจ้งพี่น้องก่อนเด้อ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของบ่อ่อน
อืมยังไงเก้าจุดห้าโล ถุงละสิบโลบ่เอาจักถุง
แม่นครับถุงละสิบครับ
เอาไปลองเบิ่งจักถุงก่อนดูเพื่อพี่น้องเพิ่นสั่งมาเห็ดเพาะหนัง นะครับเห็ดเพาะหนัง นะครับราคากับพ่อฟังอยู่พี่น้องกิโลละสามร้อย นะครับกิโลละสามร้อยค่าส่งต่างหากนะพี่น้องเด้อนะครับเดี๋ยวจะเมื่อล่างให้ก่อนพี่น้อง เห็ดเพาะหนังครับเอาเมื่อล่างก่อน กิโลละสามร้อยนะครับค่าส่งต่างหากนะพี่น้องเด้อนะครับผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาเดี๋ยวจานร้อยส่งให้นะครับพี่น้องครับ เอาเอา เอาจากถุงหนึ่งสอบหนึ่งนี่ละเอาเมื่อ ไอ้ผู้เฒ่าล่างเห็ดเพาะหนัง ล่างง่ายอยู่ดอกใส่ละหัวหน้าไก่ไปใส่ละ โอ้ย มันกัดแปดสิบเปอร์เซ็นต์คือว่านั่นล่ะพี่น้องดอกแก่ดอกอ่อน เอาถุงนี่เนาะหลวงพี่
ครับผม
สิบโลเนาะ
แม่นครับ
มันซ้ำกันเบิดเลือกบ่เป็นดอกเอารถ เอาเอาให้กระสอบหนึงนี่ละ
ครับครับ
จ้าจ้าไปเอาเห็ดละโงกก่อนเด้อ
ครับ
เอาพ่นเพิ่นหัดแล้ว เสียเมื่อบ้านเอาเมื่อล่างล่างขี้ดินออกก่อนพี่น้อง ใส่ละไม่ยขันสีมานี่เด้ง ใส่เห็ดละโงกข่อย บ่โอ้นี่บ่ ได้เท่าไหร่ในจักโลนี่
สิบโลครึ่ง
สิบโล เออนี่เห็ดละโงกได้แล้วพี่น้องเสียเมื่อยผู้เฒ่าล่างก้อนบัดนี่ เห็ดละโงกเห็ดละโงกนะครับ เสียเมื่อลวกเอาเมื่อล่างเอาเมื่อลวกจังสีส่งให้พี่น้องได้นะครับเพราะว่าขันบ่ล่างบ่ลวกนี่ส่งบ่ได้มันสิเน่านะครับเพราะต้องล่างก้อนลวกก้อนจังส่งนะครับได้มาสิบโลแล้วว่าสิบโลครึ่งแล้วว่าครึ่งนึงก็สิแกงกินนั่นละ ได้สิบโลก็สิเตรียมไว้ให้ส่งให้พี่น้องนะครับเห็ดละโงกนะครับใหม่ๆงามๆพี่น้องเอ้ย นะครับได้เห็ดละโงกกับเห็ดเพาะมื้อนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปใส่รถก่อนบาดนี่ เอาได้แล้วได้แล้วเห็ดละโงกและเห็ดเพาะนะครับ อืมเอามัดหัวหน้ามัดบาดนี่ เห็ดละโงกพี่น้องเพิ่นเห็นเพิ่นอยากถามซื้อต่อสนั่นอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ยเห็ดละโงกพี่น้องเพิ่นอยากซื้อต่อขายไปยังหัวหน้าไก่เฮา
เอารถน้อย
<laughs> พี่น้องว่าอยากได้
เอาสองร้อยหมอ
อยากได้เห็ดละโงกว่าซั่นพี่น้องว่า
เห็นละโงก
อ้าวได้แล้วพี่น้องนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ได้เห็ดละโงกสิบโลนะครับแล้วก็เห็ดเพาะสิบโลครับเห็ดเพาะหนังนะครับเด้อเห็ดเพาะฝ่ายบ่ได้เอามื้อนี้ได้เห็ดเพาะหนังสิบโลเห็ดละโงกสิบโลครับสิเอาเมื่อล่างแล้วก็เตรียมส่งพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเลยนะครับเห็ดละโงกแล้วก็เห็ดเพาะนะครับตอนนี้เนาะจานลอยได้อย่างละสิบโลครับเสียเมื่อยผู้เฒ่าล่างส่วนเห็ดละโงกเขาต้องลวกก่อนนะพี่น้องเด้อล่างแล้วก็ลวกลวกแล้วจังสิเอาไปแช่ฟิตไว้จังสิส่งให้พี่น้องนะครับใส่กล่องโฟมอัดน้ำแข็งส่วนเห็ดเพาะล้างอย่างเดียวไม่ต้องไม่ต้องลวกไม่ต้องนึ่งนะครับล้างสดๆเลยนะครับเห็ดเพาะหนัง นะครับวงเล็บเห็ดเพาะหนังนะครับไม่ใช่ฝ้าย นะครับอันนี้เห็ดละโงกเนาะต้องไปล้างไปลวกก่อนพี่น้องเอาโอเคไปยกขึ้นรถกลับบ้านบาดในเฮา